อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรฟิลอัมบิยาวะอิมามิลมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดบินอับดุลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอะมาบะดุยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่วงเฉลย Meem 3 คำถาม อี พี ที่สี่ วันนี้นะครับคำถามที่หนึ่งอะไรคือความแตกต่างระหว่างการตั้งภาคีในยุคนี้ในยุคอดีตกับการตั้งภาคีในยุคนี้ หนึ่งอะไรคือความแตกต่างระหว่างการตั้งภาคีในยุคอดีตกับการตั้งภาคีในยุคนี้ กอไก่ พอๆกันทั้งสองยุค ขอไข่ยุคนี้น้อยกว่ายุคก่อน คอควายยุคนี้มากกว่ายุคก่อน คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือคอควายครับยุคนี้มากกว่ายุคก่อน ข้อที่สองข้อใดคือการทำชีริกในอดีต กอไก่ทำตอนมีสุข ขอไข่ทำตอนมีทุกข์คอควายทำทั้งตอนมีสุขและมีทุกข์ คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือ กอไก่ครับ ทำตอนมีสุขตอนมีความสุขเขาจะตั้งภาคีต่อพระองค์คนในอดีตนะแต่ตอนมีทุกข์เนี่ยเขาจะขอต่อพระองค์ทันที ไม่มีชีริกเลย ข้อที่สามทำไมต้องเรียนรู้กฎเกณฑ์เกี่ยวกับชีริกด้วย กอไก่ เพื่อให้เราเข้าใจชีริก ขอไข่เพื่อให้เราปลอดภัยจากชีริกคอควายเพื่อให้เรารู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คำตอบที่ถูกต้องนะครับใน ข้อที่สามคือขอไข่ครับเพื่อให้เราปลอดภัยจากชีริก ใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดทั้งสามข้อนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีรางวัลให้ และหวังว่าพี่น้องจะติดตาม Meem ของเรานะครับสืบต่อไป มีรางวัลให้ได้ทั้งความรู้นะครับอินชาอัลลอฮ์มาร่วม ช่วยกันแชร์ในสิ่งที่ดีๆเดี๋ยวเจอกันในคราวหน้านะครับในซีรีส์ใหม่ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์